สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พอ วันนี้ ขอบคุณครับ ตื่นเต้นมากนะวันนี้ได้มา Imperial สำโรงเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ได้มาที่นี่ ดีใจมากๆนะทุกคนที่นี่น่ารักมากเลยครับ ขอเสียงคนน่ารักหน่อยแล้ว ขอบคุณครับ วันนี้นะฮะก็ ไม่ได้มาแค่ตัวเปล่าๆกับหัวใจนะครับ วันนี้ มีเพลงมาฝากด้วยครับถ้ายังไง ร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะครับ เชื่อ อ้าว อ้าว ขอบคุณหน่อยแล้ว อ่ะได้ดีบ้าง อ่ะข้างในขอมือหน่อย มาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ อ่ะ และฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนฝันถึงสาวสำโรง ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจพร้อมกันหนึ่งสองสาม อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เธอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้เดีย เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน ขอบคุณมากนะครับที่มา ร่วมงานกันในวันนี้นะครับ อ่ะอย่าหยุดขอมือหน่อย ฮะ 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 เชื่อเชื่อ สาวกคาราบาวอยู่ไหน บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเธอรู้บ้างไหมโอ้ครั้ง ยังไม่จบ รู้นะว่าสาวสำโรงชอบเพลงแบบนี้ ดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แม้ความรักยังเคยไม่มั่นคง ให้ร่างกายไม่หวนกลับคืนมา ออกยังไปบนทางที่เลี้ยวโซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลา เพราะเศษเงินเศษทองผู้ผ่านมา ยังเมตตาฉันมา เพื่อทดแทนทุกท่านที่เมตตา นำพาสิ่ง พอตื่นมาพอพบกับความตายยังหายใจเนื้อตัวยังห่างลอยยังมีหวังในดวงตะวันร้อนจะมัวนอนเฉย อยู่ทำไมโอเค เงิน เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม รักษา ขอเสียงปรบมือให้สุภาชัยหน่อยครับ วายพัง ฉันว่ายังมีคน ที่เข้าใจ สุดยอดเลยครับทุกคน ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับณเดชน์คุกิมิยะแล้วก็ตัวเองด้วยนะคร
ขอบคุณครับผม ขอบคุณ ขอับคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เอ
บ
เป็นไงครับวันนี้
ร้อนไปหมดเลยครับโดนข้างหลังแบบว่าออกไปเลยครับพี่เอออกไปเลยอย่างเนี้ย
ไม่ไม่หรอกโอ้ขึ้นมา
อันนี้ก็ต้องขอเชิญแต่ว่าพิธีกรหน่อยนะครับผม
อ่ะ ครับผม
ผมวันนี้เป็นเกียรติมากๆนะครับได้เจอตัวเป็นๆนะครับทั้งณเดชน์แล้วก็พี่เอด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาอีกไหมครับ ทุกคนเอาอีกไหมครับ ไหวไหมครับ
บอกมาคืนนี้อยากได้กี่ครั้ง
อ้าว
อยากได้กี่ครั้ง
อ้าว ถ้าอยากได้กี่ครั้งนี่พี่เออยากให้คนมาเต้นดูคู่กับณเดชน์ตอนร้องสักหน่อยดีป่ะ
จริงเหรอ
อ้าว ใครอยากให้ณเดชน์ร้องเพลงบ้าง
ด้วยครับพี่เอด้วยนะครับ
โอเคโอเคครับพี่เจไดครับ
ครับผมทุกคนในที่นี้ด้วยนะครับ
หาพื้นที่ของตัวเองนะครับทุกคนแล้วใส่ให้เต็ม
เอาว่าต้องช่วยด้วยนะครับ
เอาเอาด้านหน้าเวทีด้วยเหรอพี่เอ
กติกาง่ายครับ เดี๋ยวพี่จะร้องเพลงให้แล้วก็เต้นท่านี้ไปด้วยตามคอนเสิร์ตมีใครดูคอนเสิร์ตบ้างครับผม
อ้าว
ได้ดูได้ดูกันหรือเปล่าทั้งสามคน
ได้ดูไหมครับคอนเสิร์ต
ได้ดู ไม่ได้ไปแต่ว่าได้ดูตามทีวีด้วยใช่ไหมอ่าโอเคครับผมอ่ะ ง่ายๆนะครับบอกมาคืนนี้อ่ะอยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้อ่ะอยากได้กี่ครั้ง
เอาแล้วไง
ถ้าฉันบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอมอันนี้ห้าครั้งนะฮะ เดี๋ยวจะมาวัดกันว่าบ้านเอวใครดีกว่ากันนะครับ อย่ามาเลยนั่น
เชิญตรงกลางเวทีเลยครับ
พร้อมกันเลยสามคน เดี๋ยวพี่เต้นด้วย อ่าพี่ไปไหนครับ
พี่เอมาเป็นกรรมการไหม อ่า
อ่ะพร้อมกันนะครับ อ่าหนึ่ง
ขอ music ก่อนไหมครับ
อ่า music เหรอมี music ไหม มี music ไหม
มีไหมครับมีมีมีเพลงนี้ไหมครับ มีไหมครับถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวเราร้องสดให้เอามา
อ่ะ
เฮ้ยเราเราร้องสดเลยไหมเพลงแค่คนละเพลง
อันอันนี้เป็นเป็น lip sync ครับผม
อ่าโอเค
โอ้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  โอ้ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วเพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอและฝันอยู่ที่ฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้แต่จะถามเธอพร้อมกันอ่ะบอกมาคืนนี้อ่ะ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้อ่ะไปทางขวาไปทางซ้ายกี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
โอเคขอเสียงปรบมือทุกคนด้วยครับ สุดยอดสุดยอดนะครับพี่ครับมีมีของรางวัลของที่ระลึกไว้ให้ไหมครับอ๋อนี่นี่นี่มาแล้วครับ
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง สุดยอดกันทุกคนเลยฮะ อันนี้เป็นกันน้ำท่วมใช่ไหมครับ เป็นชูชีพใช่ไหมฮะ อ๋อสุนัขใช่สุนัขเหรอฮะอ๋ออ๋ออ๋อโอเค
อันนี้ถุงใส่
อยากได้อะไรคะ โอ
อุ้ยเอาเอาเบิ้ลรอบสองเลยเหรอ
้ ไม่เดี๋ยวข้างล่างเขาน้อยใจครับเพราะว่าตอบไม่ทั่วถึง
เออ
อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อ่า
อันนี้มีหมาไหมปกติเลี้ยงหมาไหม
เดี๋ยววันนี้เข้าไปซื้อเลยครับ
มีเหรอ มีใช่ไหมโอเคงั้นอย่าไปแย่งมันนอนนะ
เอา เอา แขวนรักไก่เลยนะเรา
เป็นเตียงนอนหมาเหมือนกันใช่ไหมครับ
เลี้ยงหรือเปล่าเอ่ย
ผมไม่
ใช่ไม่กัน
ผมเคยเลี้ยงหมาแบบเลี้ยงสุนัขมาประมาณสิบตัวได้ครับ
สิบตัว
สิบตัวได้เคยเลี้ยงพร้อมกันทีเดียวเนี่ยประมาณเจ็ดตัว
เราเอาเวลาที่ไหนไปดูแลเราเราไหว
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่อยู่ขอนแก่นครับผมช่วงที่อยู่ขอนแก่นแล้วก็เป็นช่วงที่อยู่จริงๆแล้วเนี่ยเลี้ยงสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลมาตั้งแต่สมัยที่ยังแบบว่าแบเบาะเลยยังแบบว่า
อ๋อ เออ คือเพิ่งเกิดเลยอย่างนี้
ใช่เพิ่งเกิดได้สักประมาณสองขวบอ่าคุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อแบบว่าซื้อพุดเดิ้ลมาเลี้ยงที่บ้านกันก็แบบว่าเป็นพุดเดิ้ลสีน้ำตาลขนปุยๆน่ารักมากชื่อแม็กกี้
ครับผม อืม อืม
แต่ว่าพอผมได้ประมาณสักป สามเนี่ย
ครับผม
มันก็ตาย
โอ้แต่ถือว่าอายุยืนเหมือนกันนะ
ก็ประมาณนั้นได้ครับผม
เป็นสุนัขคู่ใจเลย
เป็นสุนัขที่แบบว่าเป็นสุนัขของครอบครัวเลยใช่แล้วก็จริงๆเนี่ยมันตายเพราะมันไม่ได้ตายด้วยโรคหรือไม่ตายด้วยอะไรมันตายเพราะมีคนไปตีมัน
ผูกพัน อืม อ้าว
ตีที่หัวแล้วก็เสียชีวิต
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรทำแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าทุกชีวิตนะครับก็ก็รักชีวิตของตัวเองด้วย
อืม ไม่ควรอย่าไปรังแกสัตว์ ใช่ก็เป็นการสูญเสีย อีกครั้งหนึ่งของทางบ้านครับผมอืม
ครับผมและทุกวันนี้ครับณเดชน์ได้มีโอกาสได้เลี้ยงขอบคุณครับอ่าได้มีโอกาสได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไหมครับเอ่ย
เอ่อตอนนี้จริงๆแล้วอยากเป็นจริงๆผมเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์มากนะฮะแต่จริงๆอยากจะเลี้ยงหลายๆอย่างอยากจะเลี้ยงหมาอยากเลี้ยงแมวอยากจะเลี้ยงนกอยากจะเลี้ยงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆกระรอกที่มันบินได้ครับ
ครับ อ่าอ่า
sugar glider ใช่ไหมลูกอ่าใช่แล้ว
โอ้โหนี่แสดงว่ามีตัวจริงตัวจริง
มีเบ้ามีเบ้ามีเหรอหนูหนูมีกี่ตัวครับ
โอ้โห
อ๋อมีที่ที่เป็นผมยาวใช่ไหมที่ทำท่าอย่างนี้ป่ะ
เฮ้ยนั่นนั่นชูก็อายนั่นชูก็อาย
อ๋อ sugar อายอ๋อเหรออ๋อถ้าเป็นงั้นพี่อยากเลี้ยงมากเลยน่ะ
ถ้ามีเมื่อไหร่ตามผมด้วย
โอ้ได้ครับ อ่าพี่เอเป็นพี่เอเป็นไงฮะ
ครับผมพี่เอครับพี่เอเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไหมครับ
คือ หนึ่งสองอ่าคือจริงๆพี่เอเนี่ยแบบไม่ค่อยมีเวลามากแต่ตอนเด็กๆชอบดูละครพื้นบ้าน
อ่าโอเค ครับ
เออปลาบูทองปลาบูทอง
นกขุนทองอ๋อปลาบูทอง
มันก็จะมีแบบว่าเอื้อยอ้ายใช่ไหมครับที่
เอ้ยอ้าย
ที่ที่แบบว่ามีมีมีแม่เป็นปลาเนี่ยเออพี่เอก็เลยเลี้ยงปลาตอนนี้ก็คือเลี้ยงปลาคราฟที่บ้านเนี่ยเวลาตื่นเช้ามาเราก็พูดคุยกับมันเนี่ยครับเราก็ตั้งชื่อปลาเลี้ยงตอนนี้ทั้งหมดสิบสามตัวเนี่ยก็
อ๋อ โอ้โห
ชื่ออะไรบ้างพี่
ก็ก็
จำหมดเหรอ
มีชื่อ
ชื่อ
พี่
ณเดชน์ด้วยนะ
ตามเด็ก ตามเด็กที่ตัวเองมีตั้งชื่อหมดเลย
ใช่
พี่เวียพี่โอ
มีพี่เวียโต้มีมีถ้าตัวไหนที่ดูรู้สึกเป็นผู้หญิงสวยหน่อยก็ตั้งชื่อว่าพี่อ้ำเนี่ย
พี่โบพี่มา
อ๋อ
อ๋อ ที่บ้านผมก็เลี้ยงเหมือนกันปลาคาร์ฟครับผมใช่แต่ว่าถ้าถ้าเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยแนะนำว่าอย่าให้บ่อตื้นมากถ้าตื้นมากเนี่ยมันชอบกระโดด
อืม อ๋อ
กระโดดมาแล้วก็มันอาจจะ เกิดเขาเรียกว่าอะไรกระโดดมาแล้วตายได้ใช่เพราะที่
ใช่
ที่บ้านที่บ้านพี่เองก็กระโดดตายไปสองตัว
บ้านก็เลี้ยงเหมือนกัน จริงนะฮะไม่ใช่พี่เอจับมากินนะหิวตอนคืนเนี่ย
จริงครับ
ใจเย็น
ไม่ใช่
ครับ
เพราะถ้าพี่เอเห็นพี่เอก็จะดุบอกว่าทำไมต้องเอาไปเลี้ยงในห้องนอนทำไมต้องเอาไปเลี้ยงในบ้านเนี่ยเพราะว่า
อ่า
อืม
พวกน้องๆเขาจะรักสัตว์มากแต่คือตอนนี้พี่เอก็เข้าใจแล้วว่าเวลา พวกพวกสุนัขพวกนี้มันน่าเอ็นดูมากอะครับเวลา
ครับผม
ใช่
เวลาเราเลี้ยงแล้วเราจะรู้สึกผูกพันเนี่ยครับ
ครับ
อืม
บางทีก็เลยเข้าใจน้องๆว่าเออบางคนโตมาแล้วก็เขาเลี้ยงกันมาที่บ้านตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเด็กเขาก็จะรู้สึกผูกพันแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าเออเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
อืม
ใช่มัน
เราก็อนุญาต
เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวด้วย
ใช่ใช่ครับใช่เป็นเหมือนกับน้องอีกคนหนึ่งก็ได้ครับผม
อืมครับผมและแง่ของต้นไม้บ้างล่ะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวของการจัดสวนด้วยนะครับอย่างณเดชน์ครับชอบต้นอะไรมากที่สุด
อืม ครับผม จริงๆแล้วเอ่อชอบกล้วยไม้ครับผมเป็นคนชอบกล้วยไม้ใช่เพราะว่าการที่จะดูกล้วยไม้ได้แต่ละทีมันค่อนข้างจะดูยากด้วยดูด้วยช่วงของเวลาในการที่มันจะ
กล้วยไม้ ครับ
ดอกมันจะบานออกมามันจะผลิดอกออกมาเนี่ย
อืม
ต้องต้องต้องมีช่วงเวลาที่เหมาะสมอากาศต้องดีทุกอย่างต้องดีหมดถ้ามีโอกาสจริงๆเนี่ยผมเคยไปถ่ายโฆษณาที่ ห้วยน้ำดังอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็เห็นกล้วยไม้ป่านี่สวยมากๆจะไปเด็ดออกมาก็ไม่ได้อาโดนจับอีกแต่ว่าจริงๆคุณแม่ก็จะปลูกอยู่ที่บ้าน
ครับ
อยู่ที่ขอนแก่นใช่ไหมอยู่ที่ทรัพยากรโลกนะครับผมจะทิ้งขยะอะไรจะใช้ถุงพลาสติกยังไงเนี่ยก็ลองคำนึงถึงอนาคตของตัวเองดูอนาคตของครอบครัวเราดูนะครับผมครับ
อ๋อ ครับผม ครับผมให้พี่เอฝากบ้างดีกว่าเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงและก็รวมถึงต้นไม้ด้วย
เออคือพี่มองว่าทั้งสองอย่างนี้คือเป็นสิ่งที่มีชีวิตคือจริงๆแล้วเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับมนุษย์เลยทั้งต้นไม้แล้วก็สัตว์เลี้ยงแล้วก็
ครับผม
ครับ
วิถีการดำรงชีวิตของสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ต่างกับมนุษย์เพราะว่าคือจริงๆทุกอย่างก็คือต้องการ
อืม
เอ่อน้ำต้องการความเอาใจใส่ต้องการดูแลซึ่งเหมือนพวกเราที่เป็นมนุษย์เหมือนกันก็คือต้องการความเอาใจใจใส่และต้องการคนดูแลเพราะฉะนั้นพี่เออยากให้ทุกคนเนี่ยครับช่วยกันอนุรักษ์เรื่องต้นไม้เพราะสักวันหนึ่งเราไม่มีต้นไม้
ใช่
บ้านเราก็จะลำบากเพราะว่าประเทศหรือว่าโลกเราตอนนี้เริ่มร้อนขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
ผม แล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยหรือว่าสัตว์ทุกชนิดเนี่ยครับพี่เอรู้สึกว่าอย่างเช่นสุนัขอย่างเนี้ยครับเป็นสิ่งที่เราผูกพันอ่ะเหมือนเดี๋ยวนี้มันมีเรื่องแบบว่าเออคนเอาสุนัขไปไปฆ่ากันเลยเนี่ย
ครับ ครับ
เออ
ครับซึ่งพี่เอก็ก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับยังไงก็ช่วยกันดูแลแล้วก็สอดส่องเป็นนำโชคด้วยใช่ไหมครับผม
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
เอครับต้องอันนี้เลยครับกวักเงินกวักทองครับผมเอาโกยเงินเข้ามาครับ
ครับ โอ้ยสา อ่าเดี๋ยวช่วยกันครับอ่า อ่า โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ได้เลยครับผม
เอ่อน้ำหอมนี่ฉีดฉีดคนหรือฉีดหมาครับ
ดีนะโอเคครับ
อ๋อฉีดหมาโอเคนี่ครับ อ๋อ
ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
เอาซะเป็นน้ำหอมเลยนะครับขอบคุณ
อ่า อยู่ข้างล่างต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่เอขึ้นเวทีเอง
ครับผมคำถามต่อมาครับ
อ่าคำถามต่อมาน้องเจได อ่า
เอาเอาเกี่ยวกับพี่เอบ้างดีกว่านะครับ
เอาเอาณเดชน์ดีกว่าครับน้องเจไดเอาณเดชน์ดีกว่าครับ
เอาณเดชน์เลยเหรอครับ โอเคได้ครับ เพลงแรกไปแล้ว
ครับ
เอาเพลงสุดท้ายแล้วกันเพลงสุดท้ายที่ณเดชน์ชวนทุกๆคนในที่นี้เขาได้ยินดังๆเลย
มั่นใจนะครับมั่นใจนะครับ
วันนี้พบครับ
วันนี้พบเกือบถูกแล้วครับไม่ถูกนะฮะ
เกือบถูกบอกแล้วว่าเพลงสุดท้ายที่ขึ้นมาเต้นบนเวทีสามคนอ่ะ
อ่ะ เพลงอะไรลูก
คนไหนดีคนไหนดี
ไม่ใช่ทวิตโป๊ป เกือบถูกแล้วลูกเกือบถูกแล้ว ครับ